สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจังจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เบื่อหน้ากันยังเนาะอย่าเพิ่งเบื่อน้องนะ วันนี้จำมีเจ้า TOYOTA HIACE เครื่อง 2.5 ปี 2010 มาให้คุณลูกค้าชมนะคะ บอกเลยว่าได้เจ้าคันนี้ไปคุ้มอะไรบ้าง ตอนนี้นะหลายๆโรงเรียนหลาย ๆ สถาบันนะคะกำลังเปิดให้การเรียนการสอนกันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้หลาย ๆ ที่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ตอนนี้ก็เปิดให้ทำการปกติแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถไปใช้งาน ไม่ว่าจะรับส่งหรือว่าเป็นช่องทางหาเงินได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ตอนนี้หลาย ๆ บริษัทหรือโรงแรมตอนนี้กำลังหารถนะคะ ไว้รับส่งลูกค้าที่สนามบินสำหรับใครที่จะมาเป็นทัวร์หรือว่าเป็นแก๊งอันนี้ก็ถือว่าครบครันมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญว่าเจ้าคันนี้สวยยังไงเอาไปดูกันนะจ๊ะ บอกเลยว่าสีเดิมโรงงานนะจ๊ะ แล้วก็ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ ดูได้เด่นชัดเลยว่าเจ้าคันนี้จะบอกเลยว่ามันสวยอะอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ โอ้ยด้านหลังคือแบบใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเบาะของเขาสามารถพับได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้เบาะด้านหลังอะไรเนี้ยสามารถเก็บของวางของได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่ารอยตำหนิของน้องอ่ะน้อยมากๆเลยนะคะ และก็ที่สำคัญคันนี้ 15 ที่นั่งนะคะ แล้วก็เสริมมาให้อีกหนึ่งที่นั่งเป็น 16 ที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าไปยังไงไปกันหมดแน่นอน มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่านะคะโหยด้านในคือใหม่มาก แล้วก็นั่งสะดวกสบายด้วยนะ ถือว่าเป็นรถตู้ที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะของเขาเป็นเบาะผ้านะคะ ดูได้เลยว่าเบาะผ้าของเขายังสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมนะคะคันนี้จะบอกเลยว่านั่งกันไม่อึดอัดหายใจกันทั่วท้องแน่ๆเลยนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนทิศทางนั่งกันบ้างเนอะบอกเลยว่านั่งสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็สามารถปรับเอนได้ด้วยนะคะ และตรงนี้ที่บอกว่าเสริมมาเป็น 16 ที่นั่งตรงนี้เสริมมานะจ๊ะสำหรับลูกเด็กเล็กแดงสามารถนั่งตรงนี้ได้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะแอร์แบบ manual นะคะ บอกเลยว่าช่องใส่ของของเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ดูได้เลยว่าแอร์มีทั้งหมด 1 2 3 4 ตัวนะคะบอกเลยว่าข้างหน้าคือเย็นฉ่ำเลยหน้าเย็นกันเลยทีเดียวนะคะ บริษัทไหนนะคะ สนใจที่จะเอาไปรับพนักงานบริษัทหรือว่าจะเอาไปรับลูกน้องพาลูกน้องไปเที่ยวบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 2 คันเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามาไวไปไวมากนะคะ กับรถตู้บอกเลยว่าได้ไปคือคุ้มค่ามากๆเลยนะและความคุ้มค่าของนางบอกเลย อยากจะให้ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงๆ ลูกค้าดูคลิปแล้วอะ จะดีหรือเปล่าเราขายรถเราก็ต้องเชียร์สิว่ารถเราดี แต่จำอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถจริง ๆ ได้ที่สาขาบอยรถบ้านราชบุรีเลยนะคะ บอกเลยว่าสิ่งที่ลูกค้าได้ไปคือคุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเอาเป็นรถใช้งานหรือรถใช้ในบริษัทบอกเลยว่า ได้ไปเพียงแค่เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลต่อปีนะ ราคาของเขาอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าราคาของเขาคือแบบ น่ารักมากบอยรถบ้านก็คือให้ทุ่มหมดตักอีกแล้วนะคะ และที่สำคัญได้รถไปได้กล้องติดหน้ารถไปด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือลุ้นรับทองนะคะ ทุกสิ้นเดือน แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ ใครมาซื้อรถกับบอยรถบ้านได้ไปคือคุ้มมากเลยนะคะสำหรับวันนี้จำต้องขอฝากเจ้า TOYOTA HIACE นะคะ เครื่อง 2.5 ปี 2010 เครื่องดีเซลไปด้วยนะคะ บอกเลยว่าอยากให้เข้ามาดู อยากให้เข้ามาชมนะคะ รถคันนี้จอดอยู่ที่ราชบุรีนะคะ หรือใครอยากดูรถคันไหนที่ว่าไม่ใช่รถตู้ พี่อยากได้รถเก๋งอยากได้รถ7ที่นั่งสามารถเข้าไปดูรีวิวได้ที่ YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีเลยนะคะ บอกเลยว่าเราอัปเดตคลิปทุกวันนะคะ และเราก็ปล่อยรถทุกวันเหมือนกันนะคะ แต่จ้ำประจำอยู่ที่สาขาราชบุรีนะคะ ใครอยากเจอเข้ามาเจอกันได้นะคะ แล้วก็มีเซลล์ให้คำแนะนำและคำปรึกษาคุณลูกค้าอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีปัญหาตรงไหนเซลล์ให้คำปรึกษาคุณลูกค้าได้แน่นอน ได้รับรถกันชัวร์ๆเอาไปขับกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ